ฮิลล์ไซด์พลาซ่าแอนด์คอนโดเทล ติดถนนห้วยแก้ว ใกล้ห้างเมญ่า ใกล้ถนนนิมมานเหมิน อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ เป็นห้องสตูดิโอ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 45 ตารางเมตร อยู่ชั้น 10 ทิศนี้เป็นวิวดอยนะคะ ระเบียงค่อนข้างกว้างค่ะ มองเห็นเมญ่าด้วยตรงนู้นนะคะ บริเวณโดยรอบจะมองเห็นดอยสุเทพ ถนนนิมมาน ห้างเมญ่า ภายในห้องตกแต่งเป็นแบบบิวท์อิน